โอเคนะครับ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองใครไม่รู้เรียนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาสอนวิธีการทำการอัดคลิปลงใน YouTube เออ ใครรู้แล้วก็อย่ามาดูเถอะนะ ปิดเลย เบื่อ อะไรอะไรขั้นตอนแรกนะ เราเราต้องโหลดอันนี้มา อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็กดไอ้ตรงปุ่มแดง เออ ปุ่มแดง เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูก็แล้วกันนะ เออ ก็ ก็ดูไปเถอะ ก็ ต่อ ต่อไปก็คือ การ เอ่ม หยุดคลิปนะครับ ก็คือ ทุกคนจะเห็นมันอย่างนี้ อย่างไอไอเห็นสองขีดข้างบนนะ เออ มันเหมือนปุ่มสีแดงนั่นแหละ อ่ะ ผมก็จะเมาส์วาร์ปมาอยู่หน้านี้ แต่ที่จริงผมเลื่อนมาเอง เบอร์ มันเป็นการตัดคลิปอะ ตัดคลิปแบบ easy จริงมันมีการการตัดคลิปแบบอีกแบบหนึ่งนะ แต่จะค่อยสอนกัน อ่ะ อันนี้ก็คือสีเหลืองเนี่ยแหละเอาไว้แบบคิดนะฮะ ถ้าเกิดใครดูดูช่องเราผมบ่อยก็ รู้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เบอร์ ซึ่งการอัดแบบ ไม่ต้องใช้แบบอันนี้ก็แบบทำได้นี่ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้ช่วยเฮียเลย <laughs> เบอร์ เนี่ยคืออันนี้นี่นี่นี่ เนี่ยเลย ไออันนี้เอาไว้อัดคลิปนะเข้าใจไหม นี่ ก็ผมมาสอนแค่นี้แหละสองนาที ส่วนอีก เก้าล้านนาทีเบอร์ <laughs> ก็มีไว้แค่นี้แหละวิธีอันนี้ คือถ้าเกิดผมสอนไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เออแต่สอนไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือกดสีแดงอ่ะเออนั่นแหละ ขั้นตอนสองก็คือกดสองสองขีดในการตัดคลิปอะเออ ขั้นตอนสองไม่มีมันอัดคลิปเลยก็แค่รอตัวเลขสามถึงหนึ่ง วิแล้วก็จะอัดเลย คือถ้าเกิดเราพอ เราอัดคลิปเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมอ่ะ เห็นได้สี่เหลี่ยมข้างๆไอ้สองขีดไหมเออนั่นแหละ แค่นี้เราก็จะอัดคลิปเสร็จโดยที่เรียบร้อย แล้วคลิปมันก็จะมาลงนะครับ เออ มาลงที่กูนี่แหละ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นนะว่าผม ผมอันนี้ด้วยนี่ เนี่ย เขาเรียกว่า มีอันนี้ด้วยนะ พอดี พอดีว่ามันต้องย้ายที่ย้ายทางอะ จาก จากตรงไอ้ตรง ไอ้ตรง ไอ้ตรง เนี่ย จากตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เออ ย้ายที่มาเป็นในตรงนี้แทนนะครับ เพราะขี้เกียจเลื่อนไปตรงนั้น โอ้โห ขี้เกียจ ซึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนไป